สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์นะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่สอง เราจะพาทุกคนมารู้จักอาชีพที่ทำเงินสดได้ทุกวัน นั่นก็คือการปลูก เอบิว ผลไม้มหัศจรรย์นั่นเองนะคะ หน้าตาของ เอบิว ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะ ต้นของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่สวนสวนแห่งหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
ทุกคนนี่คือผลไม้มหัศจรรย์นะคะ เอบิว นะคะ มันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าลูกก็ออกไป ดอกก็ออกไป ผลไม้อะไรออกทั้งลูกออกทั้งดอกไปมาพร้อมกัน ดูสิทุกคน ดูสิ เนี่ย โอ้โห ดูดิ ดูดิ ดูต้นนี้นะ เนี่ยเห็นไหม ลูกที่ออกก็ออกไป ดอกที่ออกก็ออกไป แม่ทุกคนจ๋า เป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์พลึก และที่สำคัญนะคะ มันอร่อยมากๆ สารอาหารประโยชน์เยอะเยอะทุกคนดูสิ โอ้โห สวยมากเลยต้นดิ
ที่สวนแห่งนี้นะคะ เขาไม่ได้มีแต่ผล เอบิว หรือว่าปลูกแต่ เอบิว นะคะ เขามีผลไม้อย่างอื่นที่หาทานได้ยาก และเป็นผลไม้ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่นะคะ
นี่ก็คือเป็นต้น เอบิว นะคะ มีลำไยคริสตัลด้วยนะคะทุกคน มีหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ ที่สวนนี้นะคะ เอบิว ก็มีหลายสายพันธุ์ ลำไยคริสตัลก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ บนพื้นที่เกือบ ยี่สิบ ไร่นะคะทุกคน เราไปดูนะคะ นี่ก็เป็น เอบิว นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูใกล้ๆ แล้วก็จะพามาชิมกันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่คือผลที่ยังไม่สุกนะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ที่สุกแล้วนะคะ ในหนึ่งต้นมีทั้งดิบ มีทั้งสุก มีทั้งดอกนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ อ่า หน้าตาจะประมาณนี้
เหรอคะ
ถ้าบิดบิดบิดหมุนหมุน
นี่ผลเอ
เดี๋ยวจะ
หมุนหมุน
บิวหมุนหมุน
พาทุกคน
ได้ลูกมุมเดียวกันหมด
มาดูกันนะคะ ว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไง
ลูกเดียวนี่
<laughs> เดี๋ยวลุงผ่าให้ชิม ชิมรสชาติก่อน หนูเคยชิมกันหรือยัง
ยังไม่เคยเลยค่ะ
มาชิมดู นี่ นี่
คล้ายแอปเปิลเมืองบ้านเรา
ใช่ใช่ใช่หนูอ่ะ ครึ่งเดือนอ่ะ
นี่คือผล เอบิว นะคะ ข้างในเขาจะเป็นเนื้อสีแบบนวลๆนะคะ
ถ่ายต้นนี้
เปลือกสีเหลืองทอง น่าทานมากนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน นี
ลุงก็
่
สายพันธุ์ก็โอเคอยู่ไง
กัดได้เลยเนาะ
จัดได้เลยลูก
นี่ค่ะ เนื้อเขาจะนุ่มมากเลยนะคะทุกคน
คล้ายแอปเปิลเมืองบ้านเรา
และผลไม้ที่อร่อยและหายาก ต้นนี้ ก็มีในสวนหลายต้นและหลายสายพันธุ์นั่นก็คือพับช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ นี่อร่อยมากๆค่ะทุกคนนะ หน้าตาต้นก็
พับช็อกโกแลตค่ะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นลูกมันไหมคะ
ประมาณนี้
นี่เขายังไม่สุกนะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ โอ้โห เต็มเลยแม่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน
แต่ตรงนี้ดินดีขนาดเลยเนาะดินเหมาะเหมาะ
เมื่อก่อน นั่นเลยลุงใช้
ผลสุกของเขาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ รสชาติหอมอร่อยมากนะคะทุกคนนะคะ ลองไปหาทานกันดูได้นะคะ หรือติดต่อสั่งซื้อที่สวนได้นะคะ ใต้ลิงก์นี้ค่ะ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งที่
นี่เดี๋ยวพ่อ จะอัดถุง
อร่อยอีกต้นหนึ่งก็คือลำไยคริสตัล หลายคนเคยเคยรู้จักกันนะคะ
โอ้ยเห็นเนาะ
นี่หมดเลยเนี่ย
โอ้
กิโลตอนนี้กิโลสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้กำลังดอก
เมื่อเมื่อปีที่แล้วลุงขายกิโลเจ็ดร้อยนะ ไม่พอขายอ่ะ
และก็นี่อีกตัวหนึ่งที่อร่อยนะ นั่นก็คือมะเดื่อมาเลนะคะ มะเดื่อยักษ์ลูกใหญ่ๆโตๆกันเลยค่ะ
เบอร์โทรก็ได้ใช่ไหม
เต็มต้นเลยค่ะทุกคน
ได้เบอร์โทรก็ได้
นี่ทุกคนเห็นไหม
แล้วต้นนี้อ๋อมะม่วง
โอ
ต้นม่วง
้เห็นไหมเห็นไหมทุกคน สวนมะเดื่อ นี่มะเดื่อมาเลนะคะ
ใช่
นี่เจ้าของสวน นี่คุณลุงชาญคนสร้างฝันนะคะ ติดตาม Facebook คุณลุงแกได้น่าสนใจผลไม้หายากนะคะสวนคุณลุง
มันเนาะโอ้มันลนแล้วมันก็ตก
มีทุกอย่างค่ะ นี่ทุกคนนะคะนี่คือต้นมะเดื่อมาเลนะทุกคนที่เราเห็นต้นเมื่อสักครู่นะคะนี่เห็นไหมเขาจะมีทรงพุ่มที่สวยมากทุกคน
และที่สวนนี้ยังมีน้อยหน่าเปรูอีกนะคะ ซึ่งก็เป็นสายพันธุ์ที่หายาก รสชาติอร่อยมากนะคะ ตอนนี้ยังไม่สุกค่ะทุกคน ถ้าสุกแล้วเดี๋ยวจะพาไปชิมนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีต้นนี้ด้วย
ไม่นั่นอ่ะ
อันนี้คือภูพานเฮ
เห็นไหม
อ่า
มันเลยกระแสมันตก ก็เลยนั่น
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ผลไม้ที่สร้างเงินสดให้เราได้ทุกๆวันนะคะ ก็คือผลไม้มหัศจรรย์ เอบิว นะคะ พาชมไปแล้วทั้งสวนนะคะ แล้วก็พามาดูชนิดอื่นๆที่อยู่ในสวนด้วยนะคะ จริงๆแล้วมีอีกหลายต้นที่เราจะพาไปดู แต่ณวันนี้นะคะ อาจจะต้องหมดเวลาลง เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปเนื้อหาสาระดีๆนะคะ ก็กดติดตามช่องเราไว้ เดี๋ยวจะพาไปชมสวนลุงชาญในครั้งต่อไปอีกค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ สิบล้านสร้างได้ด้วยตัวคุณเองแค่รู้วิธีการนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ